ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ ดีขึ้นเยอะค่ะมัน มันไม่เหมือนเดิมตอนที่เป็นแบบ ไอ ตอนที่ตัวเบาแล้วมันโล่งๆตอนนั้นเหมือนมันไม่เสถียร
อืม
มันเป็นเหมือนฉาบฉวย
ใช่
แต่เที่ยวนี้มันจะเป็นแบบ คือ เหมือนกับแล้วว่ามัน มันอัตโนอัตโนมัติแต่มันจะเป็นแบบเนิบๆเรียบๆมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปมันจะไม่ฟูฟ้าบแล้วก็
อืม
หล่นลงมาตุ๊บมันจะไม่เป็นแบบนั้นค่ะ
อืมอืม
มันจะเสถียรมันจะเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เกือบทั้งวันค่ะอาจารย์
อืมดีแล้ว ถ้าเข้าใจ
แล้วก็
เข้าใจอยู่ได้แล้วก็
มันมันดีมาก มันมันมันดีมากคือมันอยู่เป็นแล้วค่ะอาจารย์
อืมอืม
คือตอนนั้นมันมันฉาบฉวยแล้วมันอยู่ไม่เป็น ตอนนี้พอมันอยู่เป็นแล้วมันมันดีอ่ะมัน มันเกือบทั้งวัน ก็คืออยู่แค่ว่า เราเราทำอะไรเราก็รู้โดยอัตโนมัติแต่มันจะไม่แบบเร็วๆเหมือนคราวที่ตอนที่โทรหาอาจารย์ครั้งนั้นนะคะ
อืม
ที่คุยกับอาจารย์ครั้งนั้นมันจะฉาบฉวย แต่ครั้งนี้เขาก็จะเป็นของเขาเหมือนเราจะตั้งใจแต่มันไม่ตั้งใจเขาจะรู้โดยอัตโนมัติแต่มันจะเป็นแบบเนิบๆเหมือนแปรงฟันหรือเราลุกขึ้นมาเราเดินเราอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นอัตโนมัติแต่เป็นแบบเรียบๆเนิบๆไม่ได้แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
อืม อืม อืม
มาเร็วไปเร็วเหมือนแต่ก่อนมันจะมันจะไม่เป็นอย่างนั้นอาจารย์ มันคนละเรื่องกันเลย
อืมแล้ว แล้ว แล้วพี่อธิบายความแตกต่างได้ไหมสมัยก่อนที่พี่ยังไม่เห็นตรงเนี้ยมันเป็นความรู้สึกยังไงและตอนเนี้ยมันยังไง
ก็คือตอนนั้นมัน มันคล้ายกับว่าเราตั้งใจเกินไปค่ะอาจารย์ เราตั้งใจเกินไปแล้วพอมันได้ได้เร็วมันก็ไปเร็วอ่ะ
อืม
มันจะไม่เสถียรเหมือนเหมือนตอนนี้คือตอนนี้คือแต่ก่อนก็คือไม่เข้าใจคำว่าอยู่อ่ะเขาอยู่กันยังไงอยู่กันยังไง อยู่กับรู้สองเนี่ยเขาอยู่กันยังไง พอแบบมือซ้ายมือขวาอย่างเงี้ยแต่ก่อนก็ฟังแต่ก็ ก็อยู่ไม่เป็น แต่ทุกวันนี้เออมันอยู่เป็นแล้วค่ะอาจารย์ มันอยู่เป็นแล้ว
อืม
ค่ะ
มันก็คือมันก็
ก็คือ
มันก็คือรู้แบบธรรมดาธรรมดาใช่ไหมมันก็คือรู้ไปใช่ไหม
ใช่ใช่มันมันธรรมดามาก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  ซึ่งแต่ก่อนเราตั้งใจเกินไปมันมาเร็วมันก็ไปเร็วค่ะอาจารย์แต่ทีนี้ก็คือมันไม่มีอะไรแค่แบบเราไม่ส่งจิตออกนอก แค่นั้นเนี่ยจบเลย
ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องอย่างอื่นเลย คือคือสั้นง่ายคือที่คำหลวงปู่ดูลบอกว่าคือไม่ส่งจิตออกนอกคำเดียวจุดจึ๊บ
อืม อืม
พอไม่ส่งจิตออกนอกปุ๊บมันก็จะเป็น รู้โดยอัตโนมัติในเมื่อเราไม่ส่งจิตแล้วอย่างอื่นคือมันไม่สนใจมันไม่โฟกัสไม่ต้องไม่ต้องมีคำว่าโฟกัสไม่โฟกัสพอมันไม่ส่งจิตออกไปปั๊บมันก็จะอยู่กับตัวเองโดยอัตโนมัติค่ะ
อืม เออถูกแล้วถูกแล้ว
มีคำนี้คำเดียวคือคืออยู่เลยค่ะ
เออเออ
ไม่ต้องอย่างอื่นเลย
คือไอ้แต่แต่ละคน
คำนี้คำเดียว
คือคือคือแต่ละคนมันต้องมีหลักอะเนาะของพี่คือใช้คำว่าไม่ส่งจิตออกนอกพี่ก็พี่เข้าใจไม่ส่งจิตออกนอกใช่ไหม ก็คือว่า
ใช่ใช่ค่ะอยู่เลย
มันก็คือสัตวานั่นแหละก็คือภาษาก็คือสัตวานั่นแหละนะมองแล้วสัตวา
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นมันก็แบบแบบเดียวกันแหละแต่ว่าภาษาที่ใช้ไม่เหมือนกันนั่นเอง
ใช่ค่ะ
แต่จิตประสงค์คือต้องการให้อยู่กับธาตุรู้นิ่งๆอะ
มัน ค่ะ คือแต่ก่อนมันฉาบฉวยค่ะอาจารย์ ที่มันขึ้นไปแล้วมันก็ตกตุ๊บลงมามันเร็วเกิน
อืม อืมอืม
แต่ตอนนี้เราก็ค่อยๆไปเรื่อยๆ แต่ก็ก็หนักเอาการกว่าจะมาถึงจุดนี้ก็คือแบบแบบมันอยากจะได้เนาะเพราะคนอื่นเขาก็เอ๊ะเราเคยได้แล้วทำไมเราไม่ได้ แต่ไม่เอาแล้วทีนี้ก็เลยปล่อยแล้วแต่ ก็เลยมาฟังที่ว่าของหลวงปู่ดูลเนาะที่ว่าไม่ส่งจิตออกนอกกับอยู่กับปัจจุบันมีสองคำนี้
อืม
ที่ที่กินใจพอกินใจเสร็จปุ๊บก็คืออยู่เลยทีนี้อยู่เป็น ค่ะอยู่กับปัจจุบันพออยู่กับปัจจุบันมันก็ไม่ไปไหนแล้วเนี่ยมันจะไปไหนอ่ะ
อืม
สองคำนี้ไม่ส่งจิตออกนอกก็อยู่กับปัจจุบันแค่นี้แล้วมันจะไปไหนอ่ะมันไม่ไปไหนแล้วค่ะอยู่แค่นี้เอง
อืม อืม ใช่ใช่
สองคำนี้เอง
ใช่ใช่
ค่ะ ตอนนี้ก็สบายมากค่ะอยู่อยู่เป็นแล้วค่ะ มันมันเกือบทั้งวันแหละมันไม่มีอะไรเกือบทั้งวันเลยแล้วร่างเราก็คือแบบเหมือนทิ้งอ่ะมันไม่ใช่ตัวเราก็ทดทดลองนะคะก็คือนั่งหน้าทีวีก็ดูทีวีไอ้ดูก็ดูไปแบบไม่สนุก
อืม
ก็ดูไปอย่างนั้นแหละ
อืม
ร่างมันก็เหมือนอีกอีกอีกอันนึงอ่ะ คล้ายกับว่า มันคนละอันนะคะอาจารย์
อืมอืม
คล้ายกับว่าร่างเราเนี่ยไม่ใช่เราแล้วมันทิ้งไปแล้วอ่ะมันทิ้งร่างไปแล้วอ่ะ
อืม อืมอืม
ดูทีวีก็เปิดช่องนั้นช่องนี้ดูยังไงมันก็ไม่สนุกก็พยายามดูอยู่พยายามทดสอบตัวเองว่ามันจะฉาบฉวยเหมือนคราวก่อนไหม ก็พยายามดูดูดูเป็นอาทิตย์ละก็ดูทีวีช่องนู้นช่องนี้ก็ดูก็ดูไปเถอะ แต่มันก็ไม่สนุก ร่างก็เหมือนไม่ใช่ของเราขับรถก็ขับนะคะขับก็เอ๊ะเหมือนมันไม่ใช่เราละเหมือนมันทิ้งไปละร่างอ่ะมันไม่ใช่ละ
อืมอืม
แต่มันมันจะไม่เป็นแบบแบบโล่งโปร่งเบามันจะห่ออย่างนั้นอ่ะมันคนละเรื่อง อันนั้นน่ะมันฉาบฉวยค่ะอาจารย์
อืม
แต่ตัวนี้อยู่อยู่เป็นแล้วค่ะ อันนี้ก็คือแบบเสถียรละแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะอาจารย์
อืมอืม แปดสิบเปอร์เซ็นต์นี่เยอะเยอะเยอะมากเลยนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะ
มันแบบรู้สึก คือมันมันมันดีมากค่ะอาจารย์มันดีมาก ตั้งแต่ตื่นนอนเลยนะอาจารย์พอตื่นนอนปุ๊บเนี่ยเขาก็จึ๊บคือ
ใช่
โดยอัตโนมัติเขาก็มาของเขาเลยตั้งแต่เราลุกนั่งตั้งแต่เราไปเข้าห้องน้ำเราแปรงแปรงฟันคือแต่ก่อนเราจะเราจะต้องตั้งสติว่าเออเราจะแปรงฟันแต่นี่ไม่ เข้ามาเลยเอาแปรงเอาแล้วทำไมอ่ะทำไมถึงรู้อ่ะเราก็งงว่าทำไมเราถึงรู้เรายังไม่ได้ตั้งสติเลยว่าเราจะจับว่าเราจะตั้งสติว่าจะแปรงฟัน มาแล้วค่ะ
อืม
ก็แปลงอ่ะก็ทำแบบเนิบๆช้าๆก็
อืม
อัตโนมัติเลย
อืม
แต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบเร็วๆแบบฉาบฉวยเหมือนคราวก่อนนะคะอาจารย์คนละเรื่องกันเลย
อืมเข้าใจเข้าใจ
แต่เขาจะมาเองแบบเนิบๆช้าๆ ค่ะไปเองตั้งแต่ตื่นนอนค่ะอาจารย์ ไปตั้งแต่ตื่นนอนเลย
อืมเก่งเก่ง
ก็สังเกตมามาเป็นอาทิตย์แล้วก็เลยอยากอยากจะสนทนากับอาจารย์ว่าเอ๊ะมันประมาณไหนมันเพราะว่ามันไม่เหมือนครั้งแรกเลยค่ะ มันคนละเรื่องกันเลย
ก็ก็อย่างที่ผมบอกไงถ้าถ้าคนถ้าคนเข้าใจหลักนะมันมันสามารถเดินแล้วปรับปรับจิตปรับใจไปเรื่อยมันดีขึ้นเรื่อยๆ ขอให้มีหลักก่อนนะการเห็นครั้งแรกนี่สำคัญมากนะ
ค่ะ
เพราะมันจะพัฒนาได้ คนไม่เห็นมันจะมันจะพัฒนาอะไรไม่ได้เลยเพราะมันไม่รู้หลักนะ
ค่ะ
ผมพี่เนี่ยผมคุยตั้งแต่วันนั้นพี่ก็รู้หลักแล้วไง เพียงแต่ว่าพี่ต้องมาปรับตัวเองอะนะ
ค่ะ
จากว่าของเดิมมันต้องมีสติตอนนี้ทิ้งสติมันก็จะเหลือรู้ธรรมชาติล้วนๆนะเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จะเห็นว่ามันไม่ได้วิเศษวิโสอะไรหรอกมันก็รู้
ตอนนี้ร่างร่างก็ไม่เอา
รู้ธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
นะมันก็ไม่มีอะไรนะธรรมะพระพุทธเจ้าถ้ารู้นะมันง่ายๆง่ายมาก มันแค่รู้ธรรมดาธรรมดาเนี่ยนะกลายเป็นคนธรรมดา ไม่ได้วิเศษวิโสนะเขาเออเขาดูว่าเหมือนวิเศษ
แต่ก่อนเนี่ย เขา get เขา get แล้วเรา get สักที get ตอนนั้นก็ไม่ใช่ get ตอนนี้ก็ไม่ใช่ทำไมพอบทจะอ๋ออยู่กับปัจจุบันกับไม่ส่งจิตออกนอกสองคำตอนนี้อยู่เลยอยู่ไม่ไปไม่มาเลย
อืม ใช่ ธรรมะพระพุทธเจ้ามันก็เลยกลายเป็นของธรรมดาไปเลยตอนแรกนึกว่าจะวิเศษวิโสนะ
เออ
นะเหมือนเหมือนเหมือนกล่องเหมือนหีบอะนะเรานึกว่าโอ้โหข้างในต้องมีทรัพย์สมบัติอะไรเยอะแยะพอเปลี่ยนมาเอาเป็นเป็นความว่างเปล่าไม่มีอะไรนี่หว่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะเป็นหีบเปล่าๆอ่ะนะธรรมะพระพุทธเจ้าอะไม่มีอะไรเลย
ใช่ ใช่ ใช่
โอ้ยตอนนั้นต้องวิเศษวิโสนะต้องโอ้โหต้องอลังการอะไรเงี้ยมันโอ้ธรรมะจริงเจอจริงๆแล้วมันเอ้ามันเป็นธรรมะธรรมดาธรรมดานี่หว่า คือมันรู้ธรรมดาธรรมดานะ
ค่ะ คือมันมันโค้งไกลมากเลยนะคะอาจารย์
เออ อืม
ที่ที่ของเขาน่ะเขาโค้งไกลมากแต่ของเราเนี่ยโอ้โห แบบปุ๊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 บเลย
ของเรามันของเรามันตรงเลยของเรา ตรง
กว่าเราจะมาเงียบกว่าจะมาหายมาอะไรของเราไม่อะไรเลยสติก็ข้ามแล้วแต่ก่อนก็ยังไม่รู้ว่าข้ามสติมันข้ามยังไงเอ๊ะมันเป็นยังไงข้ามสติอ๋อตอนนี้มันเป็นอย่างนี้เอง
อืม
อ่าพอไม่ส่งออกก็คือมันไม่ไปไม่มาละอะไรมันก็ไม่ใช่เราร่างนี่ก็ไม่เอาแล้วมันก็ทิ้งร่างไปเลยไม่ไม่มีละ
อืม จะ เออจะสติจะปัญญาจะมาสมาธิอะไรเนี่ยมันของเกินทั้งหมดแหละมันไม่มันไม่มันเป็นของเกินมันเป็นของปรุงแต่งนั่นเนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะ
พอธรรมะจริงๆเอ้ามันไม่มีการปรุงแต่งนี่มันแค่รู้ธรรมดาธรรมดานะมันก็คือเป็นคนปกติอะ คือชาวโลกเขาไม่ปกตินะเขาฟุ้งซ่านเขายึดเขานู่นยึดนี่มันไม่ปกติ มันเข้าสู่ความปกติไม่ได้นะเพราะมันยึดแหลกลานเลย เราต้องมาถอยมาอยู่ไอ้ความที่มันไม่ยึดเนี่ยนะรู้ธรรมดารู้แบบจิตไม่ส่งออกนอก นะเท่านั้นเองอ่ะ
ค่ะ
ไม่ส่องออกในรูปไม่ส่งออกในนามเท่านั้นเองไม่มีอะไรเลยธรรมะจริงๆไม่มีอะไรพอถึง พอถึงเป้าหมายนะเปิดหีบสมบัติออกมาเอ้าไม่มีสมบัติอะไรสักอย่างอ๋อนี่เหรอ ล้ำค่าที่สุดแล้วนะก็คือไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
นะความว่างเปล่า ฝึกฝึก
ใช่ค่ะ มันไม่มีอะไร ร่างเราก็ไม่มี
เออ
กายเราก็ไม่มี ไม่มีอะไรทั้งนั้น
ฝึกมาเพื่อถึงความว่างเปล่า นะ
โอ้ แทบ แทบทั้งชีวิต <chuckles>
เออแต่คนทั่วไปมันว่างไม่ได้นะว่างไม่ได้มันว่างไม่ว่างไม่เป็นอ่ะไม่รู้จะว่างยังไงมันคิดตลอด
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เรานี่
มองเขาแล้วเราก็ โอ๊ย สงสาร
อืม นะ คือคนไม่รู้ก็ไม่รู้อ่ะนะมันก็ยึดแหลกลานเลยยึดนู่นยึดนี่
ค่ะ
พอรู้แล้วมันจะยึดทำไมมันนะมันเป็นมีของของหลอกลวงของโกหก
ใช่ค่ะมันไม่มีอะไรเลย
เออ มันไม่มีอะไรคุณไปสร้างเองอะไรเอง ความคิดคุณก็สร้างขึ้นมาเอง มันไม่มีอะไรอ่ะ ถ้าว่าจริงๆพอถึงจุดแล้วก็จะขำโอ้ยตายแล้ว นึกว่าจะมีความวิเศษวิโสอะไร มันเป็นความธรรมดานี่เอง
ค่ะ แต่เขาเรียนยากกัน
มันถึงได้ เออเขาไม่เรียนยากกันเพื่ออะไรเนาะ
ยากมากค่ะ กว่าจะโค้งกลับมาถึงจุดนี้
เอ
โอ้
อ ยากเพราะอยู่ฝั่งสังขารนะมันปรุงแต่ง เพราะว่านี่มันไม่ได้ปรุงเพราะไม่จิตส่งไม่ส่งจิตออกนอกก็ไม่ปรุงแล้ว
ใช่ค่ะ
อวิชชาปัจจยาสังขารานะ พอเราไม่เป็นอวิชชามันก็ไม่มีการปรุงแล้วมันก็เท่านั้นเองง่าย
ค่ะ ค่ะ
ๆโอเคพี่ก็นะ ไม่ต้องคุยกันเยอะเพราะว่าพี่ได้แล้วไม่ต้องคุยเยอะหรอก
<chuckles> ก็แค่รายงานให้อาจารย์ทราบผลเฉยๆว่ามันไม่เหมือนครั้งแรกว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงมันไม่เหมือนครั้งแรก มันเสถียรแล้วก็พอบอกไม่ส่งจิตออกนอกอยู่กับปัจจุบันแค่นี้สองคำคือมันจบเลย
เออ อืม
มันมันแทบจะทั้งวันแล้วค่ะมัน
เออ
มันร่างเราก็คือไม่เอาแล้วอะ มันไม่มีแล้วมันไม่เอาแล้ว
ไอตัว ไอตัว ไอตัวสติมันตัวมรรคนะทิ้งตัวสติตัวมรรคเนี่ยก็มันก็มันก็จะเป็นผลไง
ค่ะ
สตินี่มีความตั้งใจอยู่นะมันหมดความตั้งใจปุ๊บมันก็ไม่มีอะไรแล้ว ก็เป็นรู้ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละ
ค่ะ ใช่ใช่แล้วมันยาวมากนะคะจะเกือบเกือบจะว่าทั้งวันได้เลย
เออ พอได้แล้วมันง่ายมากนะ
ยาวนาน
ง่ายมาก
ใช่ค่ะ
พอคนคนได้นี่มันง่ายง่ายนะคนไม่ได้นี่มันจะดูยากดูอะไรไปหมด
ใช่ แล้วมองอะไรมันก็ไม่มีอะไรแล้วพอบอกไม่ส่งจิตออกนอกมองอะไรมันก็มันก็อย่างนั้นอย่างนั้นแหละมันไม่เห็นมันมีอะไรเลย
อืม
ก็ในเมื่อจิตเราไม่ส่งออกแล้วแล้วมองอะไรก็ก็ไม่ไม่มีอะไรเลย
ใช่
ประมาณนี้ค่ะ
ก็ก็ดูโทรทัศน์แหละที่ที่พี่ดูแล้วไม่มีไม่มีไม่มี ความสนุกความอะไรเพราะมันไม่ได้ส่งออก นะพี่ไม่ได้ปรุงไงดูแล้วก็ไม่ได้ปรุงอะไรดูแบบสัตว่าดูแบบไม่ส่งออก
มันไม่สนุกมันไม่สนุกก็ดูดูไปอย่างนั้นแหละแต่ไม่มีอะไรทำก็เอาดูดูบทแล้วสังเกตตัวเองเอ๊ะทำไมเราเป็นอย่างนี้ดูแล้วก็ไม่สนุกไอ้กายก็เหมือนร่างมันก็ไปไปอีกเรื่องหนึ่งละเออจิตก็อุตส่าห์ว่าจะไปดูแล้วมันก็มันไม่ไปอ่ะมันไม่ไป ตอนนี้ก็เดินไปแบบนี้เรื่อยๆใช่ไหมคะอาจารย์แค่เราจิตไม่ส่งออกนอกอยู่กับปัจจุบันนี่ก็โอเคแล้วใช่ไหมคะอาจารย์
เออ เออมันก็ไม่มีอะไรแล้วก็ก็ผมบอกแล้วมันพอปฏิบัติไปมันไม่มีอะไร มันไม่มีอะไรมันว่างงานอ่ะ
ใช่มันไม่มีอะไร มันหยุดจริงๆไม่ปฏิบัติเลยไม่ไม่ไม่มีอะไร
คิดแรกๆผมจะบอกเลยว่าว่าคนปฏิบัติแล้วนะมันจะว่างงานก็คือตกงานนั่นแหละ พอมันปฏิบัติปฏิบัติไปจนไม่ปฏิบัติเนี่ยมันตกงานไม่ทำอะไรแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่แบบรู้แบบไม่ทำอะไรแล้วนะมันถึงที่หมายแล้วจะไปทำอะไรต่อเหมือน เราขึ้นอยู่อยู่บนอยู่บนยอดเขาแล้วจะไปไหนต่อไม่ที่มีแต่ความว่าง เนี่ยไปทำอะไรต่อทำอะไรต่อไม่ได้
ค่ะ
คือแบบเดียวกันมันสุดแล้ว มันตกงานสภาวะตกงาน
ได้อาจารย์นี่แหละ ต้อง เป็นคนอย่างมากเลยแล้วก็นี่ก็ฟังตลอดฟังเพลงฟังเพลงซึ้งมากเลย
อืม
อาจารย์สมฟังเนี่ยฟังเพลงช่วงหลังๆแบบใส่ทำนองแล้วเพราะมากฟังตลอดเลยอาจารย์
เออเดี๋ยวนี้มันมีเทคโนโลยีช่วย
เปิดเพลงฟัง
ทำให้เราไม่ต้องไปไปไปจ้างวงดนตรี
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ต้องไปโอ้ทำอะไรหลายอย่างนะเดี๋ยวนี้มัน ใช้เวลาแป๊บเดียวก็เป็นเพลงมีดนตรีมีอะไรพร้อมนะหมดเลย จะเอา
ค่ะค่ะ
จังหวะแบบไหนก็ได้หมด นะ
อ๋อ
จังหวะก็ก็ดีใจด้วยนะพี่ก็พ้นทุกข์ไปอีกรายหนึ่งสบายสบายเลยแบบสบายสบายไม่มีอะไรแล้วใช่ไหมแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะรายงานอาจารย์เฉยๆขอบขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะ
อืม ครับครับ
ที่ที่กรุณาลูกศิษย์ <laughs> ให้รายงานผล
ครับ ครับครับ
นึกว่าอาจารย์จะทิ้งแล้ว
ไม่ทิ้งหรอกแหมคน คนที่มีกศรัทธาดีขนาดนี้นะ
<laughs> โอ้ศรัทธาอาจารย์นะคะ ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะอาจารย์ที่กรุณาลูกศิษย์
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ